สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับผมก็จะพาทุกคนนะครับมากินผัดไทยนะครับที่บ้านหนองลาวนะครับเนาะร้านเปิ้นก็อยู่ติดหนทางเลยนะครับอยู่อันนี้ก็ติดถนนพะเยาป่าแดดเลยนะครับเนาะอยู่ที่สามแยกบ้านหนองลาวเนี่ยนะครับถ้าใครมานะครับก็สามารถเอารถเข้ามาจอดในอูนี่ได้เลยนะครับเนาะเออแล้วก็มาแวะกินเนี่ยครับอ่าทุกคนพอแล้วครับมีตึงน้ำนะครับเนาะแล้วก็มีตึงผัดไทยข้าวผัดนะครับเออใครใครอยากกินอย่างก็สั่งได้นะครับเนาะมีก๋วยเตี๋ยวด้วยนะครับก๋วยเตี๋ยวอยู่ตั้งในอูนะครับเออนะทุกคนพอแล้วครับน่ากินก็ครับอันนี้นี่กบนะครับสั่งผัดไทยกุ้งนะครับเนาะพอแล้วครับ กุ้งสามตัวเน้นๆครับทุกคนน่ากินขนาดเลยอ่ะส่วนของผมนะครับเนาะของผมนี่ผมก็จะสร้างเป็นผัดไทยหมูนะครับเนาะ เดี๋ยวมาดูลีลาการทำนะครับเนาะมาดูลีลาการทำของแม่ค้าครับเออพอแล้วครับทุกคน อันนี้เป็นเมนูเด็ดเลยนะครับเนาะเนี่ยนะครับเข้าท่าดีนะครับเนาะเป็นผัดไทยห่อไข่เฮ้ยไข่ห่อผัดไทยค่ะเออนั่นนะครับอันเดียวกันนะพอแล้วครับทุกคน <laughs> อ่าผมก็บอกว่าจะอู้เป็นอันเนี้ยเมนูอย่างนะครับเนาะเออพอแล้วครับน่ากินก็ครับทุกคนเป็นเนี่ยงามนะครับเนาะพอละ เปิ่นก็มีจัดจานนะครับตกแต่งด้วยผักนะครับนะเออผักแบบว่าจะเป็นถั่วงอกแล้วก็บะแตงแล้วก็หัวปีนะครับเนาะเออหัวปีแล้วก็อันนี้ก็ผักสลัดนะครับ <laughs> เข้าท่าครับมาเดี๋ยวเราจะมาชิมผัดไทยกันครับทุกคนผัดไทยห่อไข่หรือว่าไข่ห่อผัดไทยนะครับอ่ะพอแล้วครับทุกคนต่อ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 อันนี้นี่คือแบบพิเศษเลยนะครับเนาะ <laughs> คือปีส้มจัดมาเลยนะครับเนาะเออว่าเมนูอย่างเด็ดนะครับปีส้มว่าผัดไทยห่อไข่นี่แหละครับเนาะผัดไทยเด็ดเด็ดเนาะอ่าชิมแล้วก็คือแบบรสชาตินี่อร่อยอยู่นะครับเนาะอืมรสชาติอร่อยเลยครับถ้าใครอยากจะมาลองนะครับก็มาแวะกินได้นะครับเนาะร้านก็ยังว่านะครับอยู่ที่สามแยกไฟแดงบ้านหนองลาวนี่เลยนะครับเนาะอืมเจ้าของร้านเปิดฝากบอกว่าถ้าใครเอารถมายางหัวนี้ก็สามารถเข้ามาใช้บริการปะยางนี่ได้เลยนะครับเนาะเปิ่นมีบริการรับปะยางด้วยนะครับมีอูอยู่ตรงไหนนะครับเนาะสามารถเอารถเข้าไปจอดได้เลยนะครับมาต่อด้วยเรื่องผัดไทยครับผมก็กินผัดไทยมาตั้งแต่แต่เมื่อแล้วนะครับแต่ก็ยังบ่เคยเอาปีกล้วยนะครับมากับผัดไทยกินเตียนะครับเนาะแต่ครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกนะครับทุกคนเออถ้าใครขยักร้องนะครับก็สามารถมาที่ร้านนี้ได้นะครับเนาะสุดท้ายเลยผมก็ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์อ่าเป็นกำลังใจให้ไอดินทำคลิปต่อไปหน่อยเด้อครับเด้อจะได้ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์จิมเด้อครับแล้วเจอกันไหมครับคลิปหน้าจะไปที่ไหนหรือว่าจะเนี่ยอย่างก็ฝากกดติดตามด้วยเด้อครับเด้อขอบคุณครับทุกคนหมดเกลี้ยงเลยครับล้ำบล้ำหัวพอเถอะ